สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออาทิตย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาแจ้งข่าวสาร เมื่อ สามสิบเก้า นาทีที่ผ่านมานี้ น้องลีโอไมหมดนี่ก็ได้แชร์โพสต์จากเพจลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ มาจา แฮชแท็กรักไทยทอล์ค ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ พุธนี้เวลา สิบสองจุดศูนย์ห้า น.พูดคุยกับแชมป์ไมค์หมดหนี้ สองร้อย สมัย ลีโออาทิตย์ ซิงเกิลใหม่ เพลงขอลาจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด เอฟ ซี แวะมาคุยกัน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะ น้องลีโอก็ได้เชิญชวน เอฟ ซี แม่แม่พ่อพ่อเข้าไปรับชมกันเยอะๆนะ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดว่างก็แวะเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ รอติดตามชมแวะมาให้กำลังใจกันได้ ส่วนเพลงใหม่ล่าสุดของน้องลีโอ เพลงขอลา ตอนนี้ยอดวิววันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น วิวแล้วนะคะ ยอดวิวก็ยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ช่วยผลักดัน ช่วยดันวิวให้น้องลีโออาทิตย์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คนใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ